การได้เกิดมาเป็นคน ล้วนต้องมีบุญเก่าติดตัวมา มิเช่นนั้นเราคงไม่ได้เกิดมาเป็นคน จะเห็นได้ว่าบางคนเกิดมารวย บางคนเกิดมาจน ทั้งนี้เป็นเพราะบุญเก่าทั้งนั้น การทำบุญมี 10 วิธีได้แก่ 1. การให้ทาน 2. การรักษาศีล 3. การเจริญภาวนา 4. ความอ่อนน้อมถ่อมตน 5. ช่วยเหลือสังคมรอบข้าง 6. เปิดโอกาสให้คนมาร่วมทำบุญกับเรา 7. ยอมรับและยินดีในการทำความดี 8. การฟังธรรม 9. การแสดงธรรม และ 10. ทำความเห็นให้ถูกต้องและเหมาะสม ลองพิจารณาว่าเราสะดวกทำข้อไหน ก็จงหมั่นทำไป เพราะบุญบารมีเป็นสิ่งที่ควรบำเพ็ญ แล้วจะเห็นความคุ้มค่าถ้าสั่งสม ชีพจะรุ่งพุ่งขึ้นไปไม่ตกจม ความโศกตรมจะพลอยหายกลายเป็นดี